สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ผมสัญจรมาที่วัดสว่างธรรมาราม บัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มีพิธีไหว้ครู วัดแห่งนี้มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อหม่อมผีย่าน นะที่ได้รับฉายานี้เพราะว่านะท่านเคย ประกอบพิธีแล้วมีคนที่โดนผีเข้าเนี่ยนะครับนะ ผีออกนะครับนะก็เขาเรียกว่าผีย่านตามภาษาก็ผีกลัวประมาณนั้น วันนี้ผมได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อหม่อม ท่านจะมาคุยเรื่องราวประวัติต่างๆแล้วก็เรื่องราวการสร้างวัดแห่งนี้แล้วในปัจจุบันพัฒนาไปขนาดไหนอย่างไร แล้วจะสร้างอะไร ในอนาคตอันใกล้นี้อีกนะครับหลวงพ่อหม่อมนะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์มากเมตตาที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะโดยเฉพาะศิลปินนักร้อง ครูสลาคุณาวุฒิก็ศรัทธาหลวงพ่อหม่อมนะครับวันนี้ครูสลาก็มาร่วม งานด้วย นะวันนี้ผมอยู่กับนะหลวงพ่อหม่อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับนมัสการหลวงพ่อหม่อมครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรโยม
ครับ
อนุชา
ครับหลวงพ่อวันนี้เราเตรียมงานอย่างไรบ้างครับพ่อ
อันนี้ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมทำบุญถวายผ้าป่าไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ในช่วง เวลา 18 นาฬิกาก็จะได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษก สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
ครับ
นะ และส่วนในเรื่องของการทำบุญก็ ถวายผ้าป่าไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะไม่อยากให้ญาติโยมมารวมตัวกันมากมาย เพราะว่าในช่วงนี้ก็ ทำตามมาตรการของสาธารณสุขนิดหนึ่งโยม
ครับนะของเราก็มีการตรวจ
มีการตรวจ ATK
ครับ
คนไหนเข้ามาในงานมีการตรวจมีการคัดกรองทุกคน
ครับ นะ
แม้ขนาดพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาช่วยงานก็มีการตรวจ ATK ทุกคน
ครับ
ญาติโยมนะ
ครับมีคนเขาศรัทธาหลวงพ่อเยอะทีเดียวลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคนที่ไม่รู้จักหลวงพ่อก็มีอยู่นะครับนะหลวงพ่อฮะนะหลวงพ่อ อยู่ที่นี่เนี่ยมาสร้างวัดอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะฮะ
ตั้งแต่ปี 44 ญาติโยม
ปี 44นะฮะ
ตั้งแต่ปี 44 2544 แล้วก็มาอยู่จนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
แต่ก่อนก็เป็นทุ่งนานะมีเนื้อที่อยู่
ครับ
2 ไร่
ครับ
นะก็มีญาติโยมซื้อถวายมาเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยมีเนื้อที่วัดอยู่35
ครับ
ไร่โยม
ครับ
แล้วก็ที่ติดกับป่าช้าอีก12 ไร่นะ
ครับอืม
ก็รวมกันก็หลายไร่อยู่
ครับ นะฮะ
แล้วก็ได้สร้างเสนาสนะมาเรื่อยๆโยม
ครับอืม
และที่สำคัญวัดแห่งนี้ก็ได้สร้างอุโบสถ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 มาเสร็จเอาปี 2558 ปี
ครับ ครับ
2559 ก็ได้รับวิสุงคาม แล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2560 61 ในช่วงปีใหม่
ครับ ครับ
60 61
อืม ฮะ
ก็ได้สร้างมาเรื่อยๆโยม
ครับ นะหลวงพ่อครับนะมีคนอยากรู้ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหลวงพ่อบวชตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับพ่อ
ตั้งแต่ปี 42 โยม
ครับ
บวชมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็ได้ไปศึกษากับครูบาอาจารย์หลายที่ด้วยกัน
ครับ
และที่สำคัญอย่างยิ่งก็ได้ไปปรึกษา วิชาอาคมหลายอย่างกับหลวงปู่บุญมี
ครับ
โกวิโลนะ
ครับ
ก็ศึกษากับหลวงปู่บุญมาถาวโล
ครับ
อยู่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
แล้วก็ได้ไปศึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือ
ครับ
แล้วก็ไปศึกษากับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อหลวงปู่สมภารนาวิโล
ครับ
ส่วนการสักอักขระเลขยันต์อะไรต่างๆก็ได้
ครับ
ศึกษากับพระเดชพระคุณหลวงปู่คำพุทธลักขิโตเจ้าวาดหนองกระทุ่มเตียนอำเภอคง
อืม ครับ
ซึ่งท่าน เก่งในเรื่องของการสักอักขระเลขยันต์ต่างๆก็ได้ศึกษาอยู่3
ครับ
ปีไปมาหาสู่ท่าน
อืม
ประเด็นสำคัญที่สุดก็ได้ไปศึกษา ทำกรรมฐานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เสถียรภูนกหงส์จังหวัดอุบล
ครับ อืม
ก็ได้ที่หลักๆก็มีอยู่หลายรูปด้วยกันนะ
ครับ
ส่วนฆราวาสก็มีอยู่
ครับ
หลายผู้หลายคนด้วยกันที่ได้ไปศึกษา
อืม เห็น
เรื่อยมาจนถึงขณะนี้ละโยม
ครับเห็นว่าหลวงพ่อชอบออกธุดงค์ หลวงพ่อตอนที่หลังตอนเริ่มบวชแล้วออกธุดงค์พ่อไปธุดงค์แถวไหนอะฮะ
ธุดงค์ ส่วนมากจะสมัยก่อนก็จะไปทุ่งใหญ่นเรศวร
ครับ
ก็จะไปทุ่งใหญ่นเรศวรทุกปีโยม
อืม
บางทีก็ไปแถวจังหวัดอุบลบ้าง
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านบ้าง
ครับ อืมการธุดงค์เนี่ยหลวงพ่อมัน ยากลำบากขนาดไหนอย่างไรครับหลวงพ่อ
การธุดงค์ก็ถามว่าลำบากหรือเปล่าก็ลำบาก
อืม
แต่ว่าก็เป็นการฝึกไปฝึกจิตฝึกใจเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพระเรา
ครับ
ที่ต้อง ปีละ1 ครั้ง หรือถ้ามีโอกาสก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการไปฝึกจิตฝึกใจของตัวเอง
ครับ
ถามว่าทรมานหรือเปล่าก็ทรมาน
ครับ
แต่ว่าทุกข์ไหมก็ทุกข์แต่ว่า ไปเพื่อ ขัดเกลาจิตใจของตัวเองให้มันสูงขึ้นโยม
ครับหลวงพ่อไปแบบเนี้ยหลวงพ่อเจอพวก สิ่งที่เขาเรียกว่า วิญญาณอะไรพวกเนี้ยหลวงพ่อเจอบ้างไหมฮะ
ก็เจอโยมก็เจอบ้าง
ครับ ครับ
ส่วนเจอแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
อืม
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
อืมนะฮะหลวงพ่อมีความเชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำขนาดไหนอะพ่อฮะมันมีอยู่จริง ในปัจจุบัน
ถ้าจะพูดตามส่วนความเป็นจริงแล้ว
ฮะ
ก็มีอยู่จริงนะ
ครับ
ตามที่อาตมาภาพศึกษา โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเนียรท่านก็เคยให้ คำชี้แนะและท่านก็พูดอยู่ตลอดว่าทุกศาสนามีไสยศาสตร์
ครับ
จะในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง
อือฮึ
เหมือนกับของพวกเราท่านทั้งหลาย
ครับ
เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่ในเรื่องของไสยศาสตร์
ครับ
การฝังรูปฝังรอย
ครับ
การทำคุณผีคุณคนอะไรต่างๆก็ยังมีหลงเหลืออยู่
ครับ อืม
ยังมีหลงเหลืออยู่โยม
ครับ
ก็มีความเชื่อ 100% นะ
ครับฮะ ในปัจจุบันเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ทำน้ำมนต์ให้ น้ำมนต์หลวงพ่อเห็นว่าหลายหลายตุ่มเลยหลวงพ่อทำน้ำมนต์ทำในวาระอะไรบ้างฮะ
ก็ ถ้า7ตุ่มนี่จะทำในวาระ พิธีไหว้ครูปีละ1ครั้ง
อือฮึ
อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนา
ครับ
เพื่อต้องการที่จะ ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญหรือที่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็จะได้มาอาบน้ำมนต์ธรณีสาร
ครับ ครับ
หรือบางทีเราเดินทางไปตรงโน้นตรงนี้เราอาจจะไปเจอนะ สิ่งไม่ดีมารบกวนหรือบางคนโดนไสยศาสตร์
ครับ
โดนแบบไม่รู้ตัวนะ
อือฮึ
ในเมื่อโดนแบบไม่รู้ตัวก็เจ็บตรงโน้นป่วยตรงนี้
ครับ
พอมาได้สวดล้างอาถรรพ์หรืออาบน้ำมนต์ธรณีสารก็จะดีขึ้นก็หายนะก็หายวันหายคืนก็ดีขึ้น
ครับ อือฮึ ครับ ฮะ
แต่ว่าถ้าปกติธรรมดาก็ต้องดูอาการซะก่อน
เขา ครับ อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไสยศาสตร์หรือโรคประจำตัวต้องพิจารณาในเรื่องของอาการด้วย
อืม
บางทีเขาเป็นทางจิตหรือบางทีเป็นโรคประจำตัวก็ว่ากันเป็นอย่างๆไป
ครับ ตรงนั้นหลวงพ่อก็ต้องดูด้วย
ก็ต้องดูก่อน
ต้องดูก่อนนะฮะนะผมอยากจะบอกแฟนรายการอย่างนี้นะครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะผมเคยไป
จ้ะ
นะไปที่ทางภาคใต้หลวงนะหลวงปู่บุญให้นะครับดูดวงให้บอกว่าดวงไม่ดีแล้วก็จะมีเคราะห์มีอะไรก็บอกให้มาหา นะมาหาพระเกจิอาจารย์เพื่อทำพิธี ผมก็ได้มาหาหลวงพ่อหม่อมนะหลวงพ่อหม่อมทำพิธีให้ปรากฏว่ากลับไปยังไม่ทันถึงบ้านเลยถ่ายออกมาเป็นเลือดเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับนะแล้วก็ต้องไปแอดมิดปรากฏว่าไปตรวจร่างกายแล้วไม่เป็นอะไรเลยนะหลวงพ่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ตอนนั้นหลวงพ่อ นะของที่หลวงพ่อให้ผมทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะตอนนั้นนะฮะ
อ๋อมันเป็นเครื่องบัตรพีโยม
ครับ
คำว่าบัตรพีนี่หมายถึงว่ามีข้าวดำข้าวแดงนะ
ครับ
มีปลาหัวปลาหางมีหมากพลูบุหรี่ใส่ไปในบัตรพีนั้นหรือกระทงนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเล็บมือเล็บเท้าเส้นผมของคนที่ทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำพิธีบริกรรมสวดนะ
ครับ
สวดเสร็จสับเรียบร้อยก็ส่งฝากสิ่งไม่ดีไปกับพระแม่นางธรณีเสีย
อืม ครับ
เอาสิ่งที่ดีกลับคืนมาสู่ชีวิตของเรา
อือฮึ อืมอันนี้จำเป็นต้องทำทุกคนไหมฮะหรือว่าเฉพาะดวงไม่ดี
ถ้าดวงไม่ดีก็ต้องทำนะถ้าดวงดีก็ทำพิธีเสริมเฉยๆ
ครับ อ๋อฮะหรือไม่ก็อาบน้ำมนต์เฉยๆใช่ไหมพ่อ
หรือไม่ก็อาบน้ำมนต์แล้วก็เสริมดวงเฉยๆเสริมบารมีเฉยๆ
อือฮึ ครับ ครับนะฮะหลวงพ่อในปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อได้รับความนิยมค่อนข้างมากทีเดียว นะหลวงพ่อเริ่มสร้างวัตถุมงคลปีไหนฮะ
ตั้งแต่ปี53โยม
53มันมา รูปแบบเป็นยังไงฮะ
เป็นเหรียญพระพรหม
เหรียญพระพรหม
เหรียญพระพรหม
ทำไม หลวงพ่อถึงเริ่มสร้างพระพรหมก่อนครับ
พระพรหมเป็นผู้ชี้ชะตานะเป็นผู้ชี้ชะตามนุษย์
ครับ ครับ
หรือมองอีกอย่างหนึ่งคือ พระพรหมนี่ อาตมาภาพนี่ คือมีความเชื่อกับครูบาอาจารย์ที่ได้สอนมานะการสร้างพระพรหมนี่
ฮะ ครับ
จะทำอะไรก่อนหรือเกี่ยวกับวัตถุมงคลให้อยากจะให้สร้างพระพรหมซะก่อน
อ๋อ ฮะ
แล้วก็ในรูปแบบของพระพรหมที่อาตมาสร้างเป็นพระพรหมธาดานะ
ครับ
ได้ถอดรูปแบบมาจากวัดอะไรยานนาวาสมัยก่อนนะ
ครับ อืม
แต่ว่าจะทำเป็นเหรียญเล็ก
ครับ
แต่จะไม่มีอักขระด้านหลังจะจารด้วยมือทุกเหรียญทำ 3,000 เหรียญ
อ๋อ ครับอืม
ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะ
ครับ ฮะตอนนั้นก็เป็นพระพรหมก่อน
เป็นพระพรหม
นะฮะในปัจจุบันวัตถุมงคลนะหลวงพ่อที่เขาได้รับความนิยมตอนนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
จ้ะ
นะทำไมถึงคนถึงหันมานิยมท้าวเวสสุวรรณนะหลวงพ่อ
ท้าวเวสสุวรรณก็ คือเป็นเทพนะ
ครับ
เป็นเทพประจำ แล้วก็ญาติโยมมีศรัทธา
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา
ครับ
ในเมื่อบนได้ขอได้คนก็เกิดความศรัทธา
ครับ
ไม่จำเป็นแต่ท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวแต่ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรง
ครับ
ถ้าจะพูดตามส่วนความเป็นจริง ก็จะกล่าวถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านได้ เป็นเทพประจำทิศทั้งสี่อยู่หนึ่งทิศด้วยกันนะ
ครับ
ฉะนั้นในเมื่อเราบนบานศาลกล่าวอะไร ถ้าเรา มีศรัทธาแล้ว อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น
ครับ อืม ฮะ หลวงพ่อเวลาที่หลวงพ่อ จารอักขระยันต์ลงบนวัตถุมงคลเนี่ยหลวงพ่อใช้อักขระยันต์ตัวไหนฮะ
ถ้าจะพูดตามส่วนความเป็นจริงการจะทำพิธีอะไรต้องยกครูก่อน
ครับ
แล้วก็ดูฤกษ์
อืม
อันเป็นมงคลซะก่อน
ครับ
เมื่อดูฤกษ์เสร็จก็ อาราธนาพระสักเคซะก่อน
ครับ
ชุมนุมเทวดาอาราธนาครูบาอาจารย์
ครับ
แล้วก็ประกอบพิธี ฤกษ์อันเป็นมงคลแล้วก็จารอักขระ
ครับ
แต่ละตัวก็บริกรรมคาถาไปด้วย
ครับ
บริกรรมคาถาเรียกสูตรเรียกยันเรียกนามอะไรต่างๆ
ครับ
ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา
ครับ นะ วันนี้เนี่ยนะหลวงพ่อได้ไหว้ครูมีวัตถุมงคลไหมฮะ
วันนี้มีท้าวเวสสุวรรณโยม
ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
มีท้าวเวสสุวรรณ
เป็นแบบไหนฮะ
เป็นเหรียญโยมเป็นเหรียญ
เป็นเหรียญนะครับเรามีตัวอย่างไหมฮะ
มีอยู่โยม
นะฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูในช่วงพุทธาภิเษกนะ
พุทธาภิเษกนะครับนะ
แล้วก็มีปีนี้มียัน
ครับ
มียันมหาสุขหรือยันมหาสำเร็จ
ครับ
เป็นเศรษฐีนะ
ครับ
ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ทำมาถวายนะ
ครับ ครับ
ให้ญาติโยมได้ดูกันแล้วก็จะได้บูชากันทำบุญ99
ครับ
บาท
ครับ
นะแล้วก็เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์
อืม
ต่อชะตาเสริมบารมีในช่วงตอนเย็นโยม
ครับ
นะ
ฮะเป็นการ์ดเหรอฮะ
เป็นการ์ดเป็นยันโยม
นะเป็นการ์ดนะครับนะการ์
เป็นยันมหาสุขยันมหาสำเร็จโยม
ดยันมหาสำเร็จนะครับอันนี้พกติดตัวเหรอฮะพ่อ
พกติดตัวก็ได้โยม เอาไปไว้ในร้านค้าร้านขายก็ได้
อ๋อ ครับ
โยม
นะฮะ
เอาไว้ในรถก็ได้
ครับ
ใส่กระเป๋าตังอะไรต่างๆได้ทั้งหมดโยม
อ๋อนะฮะเป็นยันมหาเศรษฐีนะพ่อนะ
เป็นยันมหาเศรษฐียันมหาสำเร็จโยม
ยันมหาเศรษฐียันมหาสำเร็จนะครับนะอันนี้นะ ก็สามารถที่จะมาอันนี้จะเข้าพิธี
ตอนนี้เข้าพิธี
นะแล้วก็บูชาได้
บูชาได้
นะฮะ
ทำบุญ99 บาทโยม
ครับ นะหลวงพ่อในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อ ได้ทำวัด นะ ทำอะไรไปบ้างฮะตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างพระใหญ่
ครับ
ตอนแรกที่เคยคุยกับโยมอนุชา
ครับ
ว่าจะสร้างพระนอนแต่ก็ ในเนื้อที่ไม่พอก็เลยจะทำพระพุทธรูปปางประทานพร
ครับ
ความสูงทั้งหมดก็25 เมตรโยม
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง
ครับ
พรุ่งนี้ก็จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์
ครับ นะพรุ่งนี้วางศิลาฤกษ์
พรุ่งนี้เวลา 12 นาฬิกาวางศิลาฤกษ์
ใครก็อยากมาร่วมพิธีกันได้นะฮะพรุ่งนี้ นะก็ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่า <laughs> เดี๋ยวนะคนมากันเยอะนะครับก็เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ไปนะต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาเอาแค่นี้ก่อนนะพ่อนะ
สาธุโยม
ครับนะขอพรจากหลวงพ่อหน่อยครับพ่อ
ก็ วันนี้คุณโยมอนุชานะพร้อมด้วยทีมงานและ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของอาตมาเอง ปีนี้ก็ ครบรอบในพิธีกรรมไหว้ครูอาตมาภาพไหว้ครูมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบันปีละ1 ครั้ง ฉะนั้นด้วยอำนาจ แห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ขอให้ปกปักรักษาญาติโยมทั้งหลายให้แคล้วคลาดปลอดภัยจาก โรคาพยาธิทั้งหลาย เดินทางไปมาก็ขอให้ เดินทางไปมาก็ขอให้ปลอดภัยและค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ เจริญรุ่งเรืองให้เจริญรุ่งเรืองและประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ นะโมพุทธายะปฏิทิเมชยะสิทธิภาลังลาภังโสติปะยัง สุขังพลังโภคังวุฒิปิยสวาชีวทิติภวันตุเต
เป็นเพราะเรา